ผมก่อนจะไปดูโปรเจกต์นะครับผม projectinmate นะครับผมเป็นโปรเจกต์ผลงานโดยเฟียวคุงฟาร์มาหลีที่จะทำโดยน้องคุมหลีขึ้นเพื่อความบันเทิงสร้างสรรค์และตัวละครหรือเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพียงบทบาทสมมุติโลกสมมุติที่ Starburst Stream คริโตได้เข้าไปที่สตรีมเมอร์ได้สวมบทบาทนั้นเนื้อหาของโปรเจกต์ค่อนข้างมีความรุนแรงคำหยาบคายและคำพูดที่ไม่เหมาะสมมากมายเด็กๆไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นขอชี้แจงอีกครั้งว่าทางเราไม่สนับสนุนความรุนแรงแต่อย่างใดนะครับผมแต่ถ้าใครไม่โอเคกับผมก็มาต่อยกับผมเลยมานะครับผมหยอกๆครับเราเล่นครับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับผมหรือไม่ก็ไปซื้อรถมารับชมได้เลยนะครับผม พี่จะใส่กรอบเพชรไว้กับผู้คุมเหรอคะ ครับผมพอ PVP ครับผม ได้หมดครับผมได้หมดวงการ PVP อ่ะไม่หยอกหยอกครับหยอกหยอกผมยังเล่นกากอยู่เลยครับผม โอเคดีดีดีเข้าโลเข้าโลเข้าโล เข้าโลเข้าโล เข้าโลครับเข้าโลครับอย่าปัญญาอ่อนครับผม แบ็กมินโฮเหนื่อยใจกับพี่บิ๊กมากค่ะถ้าเหนื่อยใจอ่ะให้พี่รักษาหัวใจน้องได้นะครับ เขินนะคิมิโนโตะเนโกนิกาตาชิมากากิโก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 
ไม่กล้านิ
เออขอโทษไม่กล้า ขอโทษพี่ขอโทษน้อง พี่ขอโทษ โอเคมาแล้วเข้าโลใน3ใน2ใน2วันนี้ตึงครับตึงครับ รักษาไม่ได้ยิ่งพี่รักษายิ่งหนักหนูว่าเอ้ามันเป็นอย่างนั้นเป็นยังไงวะ ไม่ให้อภัยขอโทษ พี่ชอบเด็กเหรอคะ เดี๋ยวเราก็มีข่าวออกแล้วพี่บิ๊กสตรีมเมอร์ชื่อดังไม่ดังอ่ะชื่อยังไม่ดังเท่าไหร่สตรีมเมอร์ 50,000 sub คบเด็ก13อ้างว่ารักษาหัวใจพี่ที อ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการ อ้างว่าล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 าเตรียมออกโหนโหนเถอะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงสิเหี้ยอะไร
คิดว่าผีหลอก
ผีเหี้ยอะไรล่ะ
ผีไม่มีหน้า
เออกูผีมีหน้ามึงทำไม
ผีไม่มีหน้า
นี่โดน โดนกู เออพี่มึงไม่อยู่แล้วมึงโดน พี่มึงไปไหน
ผมยังเด็กปล่อยผมไปเถอะ
เฮ้อกูชอบเด็ก ยิ่งเด็กขาวๆอย่างมึงนี่กูชอบยิ่งอยู่ในคุกนี่มึงโดนมึงรู้ไหมว่าในคุกอย่างมึงอ่ะ โดนอะไรบ้าง
ปล่อยผมไปเถอะ
อันนี้ถ้ามึงท่อง ABC ได้เดี๋ยวกูจะปล่อยมึงไป
อย่าทำอะไรผมเลยนะผมยังมีลูกมีเมียอยู่ที่ต้องดูแล
มึงไม่มีมึงอย่ามาโม้
<laughs> ผมมี
ไงมีมึงเด็ก เด็กกระโปโลมึงจะมีได้ไง
ขอร้องเถอะผมยัง ผมไม่อยาก ไม่เอาอย่า
กูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับมึงเอง
<laughs> อย่าหนูขอร้องแม่จ๋า
ไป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 มึงเข้ามาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบคิดว่าโดนจริง
ไอ้น้องไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เฮ้ย
ไอ้ฮืน
เออมึงอะมานี่ก่อน
ไอ้แกฮืน ฟ้องแม่แน่
เออมึงมีแม่ด้วยเหรอ
<laughs> ทุกคน